ศีล ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดย ทางผิดด้วยดิรัจฉานวิชา เช่น อย่างสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทาง ผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือทายอวัยวะ ทายนิมิต ทายอุปบาท ทำนายฝัน ทำนายลักษณะ ทำนายหนูกัดผ้า ทำพิธีบูชาไฟ ทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียน ทำพิธีขัดเกลาบูชาไฟ ทำพิธี ซัดรำบูชาไฟ ทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟ ทำพิธีเติมเนยบูชาไฟ ทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟ ทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟ ทำพลีกรรมด้วยโลหิต เป็นหมอดูอวัยวะ ดูลักษณะที่บ้าน ดูลักษณะที่นา เป็นหมอปลุกเสก เป็นหมอผี เป็นหมอลงเลขยันต์ คุ้มกันบ้านเรือน เป็นหมองู เป็นหมอยาพิษ เป็นหมอแมลงป่อง เป็นหมอรักษาแผลหนูกัด เป็นหมอทายเสียงนก เป็นหมอทายเสียงกา เป็นหมอทายอายุ เป็นหมออเสกะกัน เป็นหมอเสกกันลูกศร เป็นหมอทายเสียงสัตว์ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง พระพุทธเจ้าให้ภิกษุเว้นจากการเลี้ยงชีพที่ผิดด้วยเดรัจฉานวิชานะคะ ข้อต่อไป 11538 ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว เลี้ยงชีพด้วยทาง ผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เห็นปานนี้คือทายลักษณะ แก้วมณี ทายลักษณะผ้า ทายลักษณะไม้พลอง ทายลักษณะศาสตรา ทายลักษณะดาบ ทายลักษณะศร ทายลักษณะธนู ทายลักษณะอาวุธ ทายลักษณะสตรี ทายลักษณะบุรุษ ทายลักษณะกุมาร ทายลักษณะกุมารี ทายลักษณะทาส ทายลักษณะ ทาสี ทายลักษณะช้าง ทายลักษณะม้า ทายลักษณะกระบือ ทายลักษณะโคอุสภะ ทายลักษณะโค ทายลักษณะแพะ ทายลักษณะแกะ ทายลักษณะไก่ ทายลักษณะนกกระทา ทายลักษณะเหี้ย ทายลักษณะตุ่น ทายลักษณะเต่า ทายลักษณะมคธ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง เว้นนะคะ ภิกษุเว้นจาก การเลี้ยงชีพพวกนี้นะคะ ข้อต่อไป ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวก ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือ ดูฤกษ์ ยาตราทัพว่าพระราชาจัก ยกออก พระราชาจักไม่ยกออก พระราชาภายในจักยกเข้าประชิด พระราชาภายนอกจักถอย พระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิด และพระราชาภายในจักถอย พระราชาภายในจักมีชัย พระราชาภายนอกจักปราชัย พระราชาภายนอกจักมีชัย พระราชาภายในจักปราชัย พระราชาองค์นี้จักมีชัย พระราชาองค์นี้จักปราชัย เพราะเหตุนี้เหตุนี้ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง อันนี้พระพุทธเจ้าห้ามนะคะ ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือพยากรณ์ว่าจะมีจันทรคราส จะมีสุริยคราส จะมีนักษัตตรคราส ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักเดินทางถูก ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักเดินทางผิด ดาวนักษัตรจักเดินทางถูก ดาวนักษัตรจักเดินทางผิด จักมีอุกาบาต จักมีดาวหาง จักมีแผ่นดินไหว จักมีฟ้าร้อง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรจักขึ้น ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรจักตก ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรจักมัวหมอง ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรจักกระจ่าง จันทคราสจะมีผลเป็นอย่างนี้ สุริยคราสจะมีผลเป็นอย่างนี้ นักษัตรคราสจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เดินถูกทางจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เดินผิดทางจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตรเดินทางถูกจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดาวนักษัตรเดินทางผิดจะมีผลเป็นอย่างนี้ มีอุกกาบาตจะมีผลเป็นอย่างนี้ มีดาวหางจะมีผลเป็นอย่างนี้ แผ่นดินไหวจะมีผลเป็นอย่างนี้ ฟ้าร้องจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรขึ้นจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรตกจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรมัวหมองจะมีผลเป็นอย่างนี้ ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักษัตรกระจ่างจะมีผลเป็นอย่างนี้ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง พระพุทธเจ้าห้ามนะคะ พวกนี้เป็นเดรัจฉานวิชา ละเอียดมากๆเลยนะคะ ต่อไปข้อ 41 ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้ คือพยากรณ์ว่าจะมีฝนดี จะมีฝนแล้ง จะมีภิกษาหารได้ง่าย จะมีภิกษาหาได้ยาก จะมีความเกษม จะมีภัย จะเกิดโรค จะมีความสำราญ หาโรคไม่ได้หรือนับคะแนน คำนวณนับประมาณแต่งกาบโลกายศาสตร์ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ข้อ 42 ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่น อย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้ว ยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือ ให้เลิกอาวาหามงคล ให้เลิกวิวาหามงคล ดูฤกษ์เรียงหมอน ดูฤกษ์หย่าร้าง ดูฤกษ์เก็บทรัพย์ ดูฤกษ์จ่ายทรัพย์ ดูโชคดี ดูเคราะห์ร้าย ให้ยาผดุงครรภ์ ไล่มนต์ให้ลิ้นกระด้าง ไล่มนต์ให้คางแข็ง ไล่มนต์ให้มือสั่น ไล่มนต์ไม่ให้หูได้ยิน เป็นหมอทรงกระจก เป็นหมอทรงหญิงสาว เป็นหมอทรงเจ้า บวงสรวงพระอาทิตย์ บวงสรวงท้าวมหาพรหม ไล่มนต์พ่นไฟ ทำพิธีเชิญขวัญ แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง ห้ามนะคะ ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชา เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางช่วงฉันภาชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยเดรัจฉานวิชาเห็นปานนี้คือ ทำพิธีบนบาน ทำพิธีแก้บน ไร่มนต์ขับผีสอนมนต์ป้องกันบ้านเรือน ทำกระเทยให้กลับเป็นชาย ทำชายให้กลายเป็นกระเทย ทำพิธีปลูกเรือน โอ้อันนี้มีสมัยตั้งแต่พระพุทธเจ้าแล้วนะ ทำพิธีบวงสรวงพื้นที่พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ ทำพิธีบูชาไฟ ปลูกยาสำรอก ปลูกยาถ่าย ปลูกยาถ่ายโทษเบื้องต้น ปลูกยาถ่ายโทษเบื้องล่าง ปรุงยาแก้ปวดศีรษะ หุงน้ำมันหยอดหู ปรุงตา ปรุงยาตา ปรุงยานัด ปรุงยาทากัด ปรุงยาทาสมาน ป้ายยาตา ทำการผ่าตัดรักษาเด็ก ใส่ยาชะแผล ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง พระพุทธเจ้าไม่ให้ทำนะคะ ดูก่อนมหาบพิตรภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลย เพราะศีลสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มธุราภิเษกกำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้น ดูก่อนมหาบพิตรภิกษุก็ฉันนั้น สมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหน เพราะศีลสังวรนั้นภิกษุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายใน ดูก่อนมหาบพิตรด้วยประการดังกล่าวมานี้แล ภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล จบข้อมหาศีลนะคะ อนุโมทนาค่ะ